สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับการเรียนรู้เล่มนี้นะคะ วิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะลูกค่ะ วันนี้ให้เด็กๆนำหนังสือขึ้นมาแล้วเราจะทำไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า 26 นะคะ สิ่งใดใช้แสดงผล เขียนคำตามรอยประ และสนทนาร่วมกันค่ะคำแรกนะคะ จอภาพ แป้นพิมพ์ เมาส์ ตัวเครื่องนะคะ เด็กๆมาสังเกตนะคะ นี่คือส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะลูก เมื่อเด็กๆหาข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ เด็กๆจะเห็นข้อมูลต่างๆ จากส่วนประกอบใดของคอมพิวเตอร์นะคะลูกค่ะ ให้เด็กๆมาสังเกตภาพจากนั้นลูกมาดูนะคะ วาดภาพระบายสีสิ่งที่แสดงผล ภาพในสี่เหลี่ยมและเขียนชื่อในช่องว่างค่ะ ส่วนไหนคะที่ลูกสามารถมองเห็นนะคะ ภาพหรือว่าข้อมูลที่ลูกต้องการนะคะ อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จอภาพนั่นเองนะคะลูก ดังนั้นลูกวาดจอภาพคอมพิวเตอร์ลงไป แล้วก็วาดสิ่งที่ลูกอยากจะเห็นในจอภาพนะคะ แล้วเขียนคำลงไปคือคำว่าจอภาพนะคะ จากนั้นลูกเปิดหน้าถัดไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ให้ลูกเปิดไปที่หน้า 27 นะคะ การสื่อสารมีประเภทใดบ้าง ลากเส้นโยงคำที่เป็นประเภทการสื่อสาร กับภาพอวัยวะที่ใช้ในการสื่อสารให้สัมพันธ์กัน เรามาดูคำก่อนนะคะ ด้านหน้านี้มีคำว่า ฟัง พูด อ่านหรือดู เขียนค่ะ จากนั้นมาดูฝั่งนี้นะคะ มีภาพอะไรเอ่ย ลูกศรชี้ไปที่ปาก แสดงว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ ค่ะ พูดนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กคนนี้ชูภาพอะไรเอ่ย ค่ะ ใช้หูฟังนะคะ ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กคนนี้ยกมือขึ้นมานะคะ แล้วมีลูกศรนะคะ ก็คือมือนะคะ มือใช้ทำอะไรลูก ค่ะ ใช้เขียนนะคะ จากนั้นค่ะ เด็กคนนี้นะคะ ใช้แว่นนะคะ ใช้สายตาในการมองดูนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ จากนั้นนำคำที่เป็นประเภทการสื่อสาร เขียนในสี่เหลี่ยมให้สัมพันธ์กับภาพ เรามาดูภาพแรกนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังจับดินสอเขียนอยู่นะคะ ให้ลูกนำคำนะคะ มาเขียนด้านล่างได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กคนนี้ทำอะไรคะลูก มีวิทยุด้วยนะคะ เอ๊ะเขาทำอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะกำลังฟังนะคะ ให้ลูกนำคำมาเขียนได้เลยค่ะ จากนั้นมาดูค่ะสังเกตภาพค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ แล้วการสื่อสารของเขาน่าจะเป็นคำไหนลูกนำมาเขียนได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กสองคนนะคะกำลังคุยกันนะคะ เอ๊ะการคุยกันคือการสื่อสารทางไหนเอ่ย ให้ลูกนำคำมาเขียนได้เลยนะคะ จากนั้นส่งผลงานของลูกให้คุณครูทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แม่หนูหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการทำงานในวันนี้นะคะ เด็กๆทุกคนยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ